ห้า อันดับหุ้นใหญ่ที่ขึ้นมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่ ห้า ค่ะ บำรุงราษฎร์ขึ้นมาทั้งหมด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การฟื้นตัวของผู้ป่วยทั้งคนไทยและต่างชาติทำให้กำไรของบำรุงราษฎร์แซงหน้าปีก่อนโควิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อันดับที่ สี่ หุ้นเซ็นเทล หุ้นที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของธุรกิจท่องเที่ยวในไทย เขามีทั้งธุรกิจโรงแรมและร้านอาหาร ราคาหุ้นเซ็นเทลขึ้นมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สาม เอสโซ ราคาหุ้น เอสโซ ขึ้นมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอสโซ เป็นโรงกลั่นน้ำมันค่ะ เขาได้ประโยชน์จากค่าการกลั่นที่สูง อันดับที่ สอง หุ้นเดลต้า หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ที่ขึ้นมาทั้งหมด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หนึ่ง คือหุ้นโรงพยาบาลธนบุรีกรุ๊ปหรือ ที เอช จี ที่ราคาหุ้นขึ้นมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์